ในคลิปนี้เรามาสองสามก้าวกันที่คอคอดกระที่กระบุรีกันครับ ที่นี่คือลำน้ำกระบุรี ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของที่นี่ อีกฝั่งเป็นประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านเรานั่นเองครับ ซึ่งประเพณีของที่นี่ถ้าถึงช่วงออกพรรษาของทุกปี จะมีการแข่งเรือพายที่เรียกกันว่างานเสด็จพระแข่งเรือ และในวันออกพรรษานี่เอง ที่พ่อแม่พี่น้องทั้งชาวไทยและชาวเมียนมา จะพากันไปทำบุญที่วัดกันเป็นจำนวนมาก ที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือ ชาวเมียนมาก็ข้ามฝั่งกันมาจูงลูกเด็กเล็กแดงมาทำบุญและชมการแข่งเรือ
ไอ้ตั้ม เดี๋ยวผมเราเก็บ ไปตายกว่านะ
ประเพณีงานเสด็จพระแข่งเรือ เป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอำเภอกระบุรี ซึ่งจัดในช่วงออกพรรษาของทุกปี ประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ณ บริเวณแม่น้ำกระบุรี ในช่วงคอคอดกระ ชาวอำเภอกระบุรีจะร่วมกันตกแต่งเรือกันอย่างสวยงาม เพื่อไปพายกันในแม่น้ำกระบุรี มีการประกวดเรือประเภทต่างๆ และประเภทเรือที่เข้าแข่งขันก็มีขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่ และมีทีมเรือพายจากหลากหลายที่ที่เข้ามาร่วมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นจากต่างจังหวัดหรือทีมเรือพายจากฝั่งเมียนมาเพื่อนบ้านเราก็เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย
เอาละเว้ยว่าวุ่นหรือไม่ว่าวุ่นเพชรทีวีว่ายังไงเพชรทีวีนำอยู่ห่างอยู่เล็กน้อยความดีว่ายังไงความดีไปกันทีเอาไว้ว่ายังไงเพชรทีวีจะไล่ทันหรือไม่ทันหายใจไม่พอได้ผมคือกันนะเกิดจากแถวขวา จะออกกี่คู่
<laughs>